สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายน้อยคือเก่าละจ้ามื้อนี้ ยายน้อยสิพามาเผาถ่านค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เผาถ่านด้วยถัง200ลิตร จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะอุปกรณ์การเผาถ่านของยายน้อยก็ไม่มีมากมายจ้าเพื่อนๆก็มีแต่ถัง200ลิตรนี่ก็ผ่านการใช้งานมาโดนแล้วจ้ะเพื่อนๆเผาหลายรอบแล้วล่ะค่ะ ก็นี่ก็คืออุปกรณ์ในการจะทำการเผานะคะ ก็บ่มายิงมีอะไรมากมายดอก ก็แค่ขุดหลุมนิดนึงแล้วก็เอาฟืนใส่ข้างล่างไว้เพื่อจะจุดเป็นการจุดไฟนะคะ ก็จะเอาขึ้นถัง แต่ตอนนี้เอาตั้งไว้ยายน้อยขุดหลุมแล้วเอาเชื้อไฟเชื้อเพลิงวางไว้ข้างล่างก่อน เพราะว่าเวลานั้นมันใส่เข้าไปแล้วมันจุดไฟยากเพราะว่า วันนี้บรรยากาศมันมีลมพี่น้องจ๋าลมทั้งวันเลยวันนี้ไม่รู้ลมฝนหรือลมหนาว ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ออกมาอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องก็เลยจำเป็นก็ต้องว่าง ก็ทำการเศษไม้ที่จะเอามาเผาถ่านนี่ก็เป็นพวกรากไม้ รากไม้ต่างๆที่รถไถมันไถขึ้นแล้วมันก็ ของผานของหยังก็เก็บติดไม้ติดมือมาก็มากองสุมๆไว้ ก็จะเอาไว้ทำการเผาถ่านก็ใส่ถังนี่แหละจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า เผาหมดไปแล้วเหลืออยู่แค่นี้ละพี่น้องจ๋าทั้งเศษไม้ขอรอแคแลอันใดเป็นตา ก็เป็นประมาณไม้เนื้อแข็งละพี่น้อง ก็จะเอาไว้ถ้าเผาถ่าน ได้ทีละ ปุ๋ยเครื่องถุงปุ๋ยกะยังดีก็เอาสุมไฟถิ่มซื่อๆบ่มีประโยชน์จ้าเพื่อนๆก็จะมาหาเก็บ ใส่นี่นี่ก็ค้อนนึงนะคะนี่ เดี๋ยวยายน้อยจะได้เอาหาเอาอันนั้นมาแคะอยู่จ้ะนี่ ถิ่มไว้โดนปลวกกัดหมดแล้วจ้าเพื่อนๆนี่โครงการของยายน้อยก็คิดว่า ยายน้อยว่าสิมาหาลิกิ่งอันนี้ละพี่น้องเนี่ยมันย่อยซ้ำซะอยู่นี่ กิ่งน้อยๆแน่ๆมันเนี่ยจะมาเอาเลื่อยมา เจือนๆออกอันใดมันแห้งก็สิเอามีดซักเกาะลง แต่ก็ยังบ่รู้ว่าจะได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่าบรรยากาศ งานเยอะ แต่ที่แน่ๆก็คือจะเอาพวกนี้ละเพื่อนๆจ๋ามาลงเตาไว้ก่อน จะลงเตาทำการจุดไว้ก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มก็คงจะปิดหน้าเตาได้แล้วจะก็ใช้เวลาแน่น้อยนึงเพราะบางอันไม้มันก็ชิ้นใหญ่เนาะค่ะ อย่างเช่นชิ้นนี้ล่ะ มันเป็น หากไม้บางอันก็เอาลงเตาบ่ได้ดอกพี่น้องมันใหญ่เกิน สิได้มาทำการเฉาะหรือทำการสับล่ะพี่น้องจ๋า จะได้ทำการ เผาถ่านไว้ใส่ละเพื่อนๆเพราะว่าวังหันยายน้อยก็มาเผาไปแล้วก็ได้ไป 3-4 ปุ๋ยแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะมา ทำการอันนี้อีก จะได้มาทำการเผาถ่านเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าเอาไว้มันก็จะถิ่มโดยไร้ประโยชน์ นี่ยายน้อยก็จะมาสาธิตในการ เอาไม้ลงถังนะคะ กระถางก็ตั้งอยู่เมื่อกี้นี่ก็เอาล่มลงแล้วจ้ะ ก็จะทำการ เอาถังตั้งบนอันนี้นะพี่น้อง บนที่เตาที่ยายน้อย วัดไว้เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เอาเชื้อเพลิงใส่ไว้แล้วจ้ะ ก็จะเอาถังวางแล้วนะคะ ก็จะวางลงไปประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็บ่หลายดอก ก็จะเอาข้างไว้อย่างนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นหน้าเตาหมองจุดไฟ ข้างหลังนี่ก็จงช่องรูไว้จักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เวลาติดไฟแล้วจังค่อยกบมันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเตาจ้า ก็จะเอาเชื้อ ก็จะเอาพวกเศษไฟเศษฟืนน้อยๆลงไปก็เลย แล้วก็จะติดเตา แต่ตอนนี้ขอเอาไม้ลงเตาก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้ละจ้าเพื่อนๆ ผู้ใดมา ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ้านี่ ไม้เศษไม้นี่ก็บ่หลายดอกค่ะ ก็จะได้อยู่ประมาณถังนึงนี่แหละพี่น้อง ถังนึงก็บ่เต็มดีดอก แต่ก็ดีกว่าจะเอาไว้เดี๋ยวพ่อบ้านยายน้อยก็จะเอาสุมถิ่ม แม่นสุมถิ่มแต่เขาจะเอาสุมหนาวเบิด ทั้งที่บ่หนาวแต่เขาก็ต้องสุมไฟค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขามานอนนา เขาก็จะสุมไฟ เดี๋ยวยายน้อยจะขออนุญาตเก็บ ฟืนลงถังก่อนนะคะ หลังจากที่เก็บฟืนใส่ ถังก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็บ่ค่อยเต็มดีปานใด เดี๋ยวยายน้อยไปหามาเพิ่มอีกก่อนนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะไปหาเศษไม้มาเติมอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ ให้มันเต็มถังนะคะ เสียดายมันจ้ะเพื่อนๆ ไม้น้อยๆแน่ๆมันก็เป็นฟืนหมดละ จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เอาฟืนใส่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นเตรียมการจุดฟืนแล้วจ้า พี่น้อง พอ เอาฟืนใส่เต็มถังแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มาปิดฝานะคะ จะมาทำการปิดฝาไว้จ้า ฝาถังก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ยายน้อยก็เจาะทำรูไว้เรียบร้อย ก็ติดฝาแล้วก็อัดให้สนิทไปเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยทุบขออนุญาตทุบก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วก็ เอาฟืน ที่เราตั้ง กองไว้ข้างล่างแล้วทีนี้ก็จะเตรียมก่อไฟแล้วจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดมั่งแล้วจ้ะเพื่อนๆ ควันเริ่มออกแล้วข้างบน เดี๋ยวอีกจักน้อยยายน้อยก็จะปิดช่องค่ะ ให้มันเหลือช่องนิดเดียว ไม่ให้มันเหลือช่องเยอะ เพื่อป้องกันการ เอิ้นหยังเกาะ ถ้าจงช่องไว้เยอะ ถ่านมันก็จะเหลือหน่อยจ้ะพี่น้อง จงช่องไว้น้อยมันก็จะเป็นก้อนดี ไม้เศษนิดๆมันก็จะบ่เผา มันก็จะบ่ไหม้เบิดนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เริ่มติดไฟแล้วจ้าเพื่อนๆ ไฟเริ่มติดมั่งแล้ว เดี๋ยวยายน้อยจะขอปิดหน้าเตาอีกสักหน่อยก่อนนะคะ